สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับคลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ HANDURO ครับเครื่องนี้ของคุณกิตติพงษ์ อาการก็ขั้วแบตช็อตครับภาค DC to DC ภาค DC to AC ครับ ก็ทำให้ เปิดไม่ได้นะครับ ถ้ามีไฟจากแผงหรือว่ามีไฟในด้าน AC ก็อาจจะเปิดได้อยู่ครับ แต่อาจจะไม่ทำงานนะครับ ส่วนจ่ายไฟเข้าด้านแบตเตอรี่ครับจ่ายเข้ามาไม่ได้ครับเบรกเกอร์ทิปทันที ก็ไปว่าช็อตไปแล้วนะครับโดยใช้มิเตอร์เข็มนะครับเอามาวัดก็ได้ครับ เครื่องนี้มีให้พร้อมครับสำหรับเบรกเกอร์ AC in switch ครับ Surge Protection ครับ Surge Protector นะครับ น่าจะ วางตำแหน่งผิดครับ น่าจะวางตำแหน่งผิดอันนี้ชิโน timer นะครับ Lightning Protector อันนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ครับ Surge Protection ก็ไม่เป็นไรนะครับดูหน้าตาเอาครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ครับเบเกอร์ PV Input ครับ เครื่องในก็เหมือนกับ R เหนินกับ Power MR กับ Y&H เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับเหมือนกันทุกอย่าง โดยมีบอร์ดเดียวครับอยู่ข้างใน เขาออกแบบให้ body รูปทรงยาวกว่าเดิมเพราะว่าต้องมี accessory อยู่ตรงนี้ครับ ก็มี main output นะครับก็คือ AC out นั่นแหละครับแล้วก็ second out ครับ มันสามารถเลือก ตั้งช่วงแรงดันได้นะครับว่า second out นะครับจะให้ตัดที่กี่โวลต์นะครับ main out จะให้ตัดที่กี่โวลต์ ข้อดีก็คือ main out นะครับเราจะต่อเป็นพวกโหลด ที่ค่อนข้างจะใช้ไฟเยอะครับ ก็คือมันจะตัดช่วงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ second out นะครับก็คือที่ 2 เวลาเราตั้งตำตัดครั้งแรกนะครับมันจะตัด main out ออกไปก่อน อันที่ 2 ก็ยังมีไฟอยู่นะครับ คือช่วงแรงดันต้องต่างกันด้วยนะครับถ้าช่วงแรงดันเท่ากันก็ดับพร้อมกันอยู่ดีครับ ข้อดีก็คือมันจะตัดโหลดเยอะๆออกไปก่อนครับเพื่อถนอมแบตเตอรี่ ก็เหลือชุดนี้นะครับ ส่วนมากก็จะตั้งกันเป็นพวก Wi-Fi นะครับพวกหลอดไฟอะไรต่างๆที่ไม่ใช้ไฟเยอะๆ แต่ไม่อยากให้มันดับครับอย่างเช่นแอร์ในห้องนอนอย่างเงี้ยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับถ้าแบตเตอรี่น้อย มันก็ดับได้เหมือนกันนะครับ คือเครื่องพวกนี้นะครับมันเป็น อินเวอร์เตอร์ที่เขาเรียกว่าไฮบริดนะครับไฮบริดก็คือมีหลาย ๆ อย่างมาผสมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงแบตเตอรี่นะครับ AC in AC out ครับ ผสมทำงานร่วมกันทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่าไฮบริด เวลาแบตเตอรี่ต่ำ มันก็จะตัดไฟจากการไฟฟ้าจ่ายให้โหลดเองนะครับจ่ายให้บ้านเองเลยครับ เดี๋ยวผมมาลำดับการเปิดใช้งานที่ถูกต้องนะครับ หลายคน เอาไปติดตั้งแล้วนะครับ ซื้อมาใหม่ ๆ เลย เอาไปติดตั้ง ยังไม่ทันอะไรเลยครับพังแล้วครับ บางทีไม่มีแบตเตอรี่ครับ เขาจ่ายไฟเข้าแผงก่อน แล้วไม่ได้รีบไปตั้งค่าการชาร์จของมันนะครับ ไฟแผงมันชาร์จลงที่ตัวแบตแต่แบตไม่มีนะครับ มันก็เลยชาร์จลงที่ตัวเครื่อง เครื่องก็พังครับ หรือจะต่อ AC in เข้าเครื่อง แล้วเครื่องมันยังตั้งค่าเป็น AC ชาร์จอยู่ อันนี้ก็เสี่ยงที่จะพังเหมือนกันครับ ก็คือสวิตช์ power ด้านข้างเครื่องนะครับ จ่าย AC output ครับ ถ้าสวิตช์ไม่ได้เปิดนะครับ ภาค charger ก็จะยังทำงานอยู่ไม่ว่าจะชาร์จทางแผง หรือว่าในด้าน AC นะครับ ก็อยู่ที่การตั้งค่าของเราด้วยครับ อันนี้ก็ให้ข้อมูลนะครับ เพื่อทำความเข้าใจ เดี๋ยวผมมาลำดับการเปิดใช้งานที่ถูกต้องนะครับ ลำดับแรกครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ AC in แผงโซลาร์เซลล์ถ้ามีแบตเตอรี่ครับ จ่ายไฟเข้าด้านแบตเตอรี่ก่อนเลยครับ แล้วก็ดูว่า BMS ตัดหรือเปล่าครับ หลายคนนะครับ จ่ายไฟเข้าเครื่องครั้งแรก BMS ตัดครับ พอ BMS ตัดครับ เครื่องจะไม่เห็นแบต พอเครื่องไม่เห็นแบต จ่ายไฟแผงเข้าจ่าย AC เข้า มันก็เหมือนไม่ได้ต่อแบตแล้วครับ เหมือนอธิบายเมื่อกี้เลยครับ ก็ทำให้เครื่องพังได้เหมือนกัน ถ้าจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องได้แล้ว BMS ไม่ตัดนะครับ BMS ที่มี Smart BMS นะครับที่สามารถดูผ่านแอปได้นะครับ หรือว่ามีหน้าจอแบบนี้ ก็สามารถรู้ได้ครับว่า BMS ตัดหรือเปล่า ถ้ามันตัดแรงดันมันต้องตก อันนี้มันไม่ตกครับแปลว่า BMS ผมไม่ตัดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ BMS ด้วยนะครับ ว่าจ่ายกระแส ได้เท่าไหร่ครับ ชาร์จได้เท่าไหร่ ก็มีส่งมาซ่อมอยู่นะครับสำหรับ BMS ที่ยอดฮิตกันนะครับ ก็จะเป็น ของ จี้กงนะครับ จี้กงแบบนี้ อันนี้ก็พังไปแล้วดูข้างในก็อันตรายครับไหม้หมด กลายเป็นว่าซ่อมไม่ได้ครับ อะไรข้างในมันชิ้นเล็กมากครับ แต่ถ้ามันไม่เสียมากเราเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ลายปริ้นมันขาดทั้งหมด BMS ที่จะใช้กับเครื่องพวกนี้นะครับต้องสามารถจ่าย discharge ได้ที่150ครับ 150/300 จะดีมากครับ ถ้าใช้น้อยกว่านี้ ถามว่าได้ไหมได้ครับเวลาจ่ายโหลดเยอะๆ BMS ก็ตัดได้เหมือนกันครับ เวลาเราจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องครั้งแรกมันตัดค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ามัน กระแสมันรับกระแสได้น้อยนะครับ มาดู BMS ตัวนี้ครับ เห็นว่าลายปริ้นขาด แล้วก็ MOSFET พวกนี้ช็อตไปหมดแล้วนะครับลามไปทั้งหมด มีอยู่2ฝั่งนะครับขาดไปทั้งหมดเลยครับ ที่จะเสียก็มีตัว C เล็กๆนะครับมีช็อตอยู่นะครับ BMS แบบนี้นะครับ ถ้าใช้งานถูกต้องครับแล้วก็รับกระแสได้เยอะๆมันก็ไม่ได้พังง่ายๆนะครับอันนี้เป็นของจี้กงนะครับ เอาละ ตอนนี้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องได้แล้วนะครับ ผมจะมาเปิดสวิตช์ power เลยนะครับ ถ้าเครื่องปกติครับ จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องเครื่องต้องติดครับ ติดแล้วก็ต้องมีไฟจ่ายออกครับ ผมลืมเปิดเบรกเกอร์แบตครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เบรกเกอร์แบตไม่ได้เปิดเดี๋ยวผมจะเปิดข้างในเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าผมมี เบรกเกอร์ MCCB อยู่ครับ เปิดก่อนเลย เอา AC in ด้วยนะครับเพราะว่าผมมีเบรกเกอร์ข้างนอกแล้วก็ PV ด้วยครับเพราะว่าผมมีเบรกเกอร์ข้างนอกเหมือนกันครับตอนนี้ใช้ switching แทนแผงโซลาร์เซลล์ครับ ดูการต่อสายอะไรให้ถูกต้องครับถ้าถูกต้องจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องใหม่ครับ ถ้า BMS ไม่ตัดครับ ก็ไม่มีปัญหาเปิดสวิตช์ power ได้เลย ได้ยินเสียงเตือนแล้วนะครับ แต่ถ้า BMS ตัดทำยังไง ก็ให้ทำการปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ก่อนครับ อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์ power นะครับถ้ามันอยู่ตำแหน่งเปิดก็ให้ปิดก่อนนะครับ แล้วก็จ่ายไฟแบตเตอรี่เข้าอีกครั้งนะครับเมื่อ BMS restart แล้วครับเห็นว่าตอนนี้เครื่องจ่ายไฟออกมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ล้วนๆครับ ถ้าเป็นสีชมพูก็คือใช้ไฟจากแผง ถ้าเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าครับก็คือใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ต่ำนะครับเดี๋ยวผมลองจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ จ่ายเข้ามาที่220 โวลต์ DC ครับ เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวรอดู ไฟด้านหน้าเครื่องครับ สามารถบ่งบอกการทำงานได้ครับอยู่ไกลๆเราก็รู้ ได้ยินเสียงเตือนละเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูครับ พัดลมเร่งแล้วนะครับ ดูแล้วสีไม่เปลี่ยนครับ หรือว่าเปลี่ยนไม่รู้ดูไม่ทันครับ ลองปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดไฟในด้านแผงครับ ก็น่าจะมีสีเดียวแล้วครับสำหรับเครื่องนี้ผมจำไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นครับ PowerMR R เนิน YNH อะไรต่างๆ มันจะแสดงสีของ LED นะครับตามการทำงานครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมมาดูที่หน้าเครื่อง ตอนนี้ที่หน้าเครื่องครับบอกว่าแบตเตอรี่มีที่ 57.4 แบตเตอรี่ผมใช้แบตเตอรี่ NMC ครับ สำหรับใครที่ใช้แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตครับขนาด 16 เซลล์หรือว่า 15 เซลล์ครับต้องตั้งต่ำกว่านี้นะครับ ผมจะพูดถึง 16 เซลล์นะครับ ก็จะตั้งค่าให้เหมาะสม จะตั้งค่าใช้งานในโหมด SBU ครับ แบตเตอรี่ 200 แอมป์ครับ 250 แอมป์ผมจะตั้งไว้ที่ 40 เมนูที่ 3 ครับ ตั้งไว้เป็น APL ครับ เป็นช่วงแรงดันด้าน AC อันนี้เป็นชนิดแบตครับ อันนี้โหลดเกินให้ตัดเขาปิดไว้ครับอันนี้อุณหภูมิเกินให้ตัดเขาก็ปิดไว้ เมนูนี้ครับเป็นความถี่ด้าน AC out อันนี้แรงดันด้าน AC out อันนี้เลือกว่าจะเอา AC ชาร์จกี่แอมป์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่เมนูที่ 16 ด้วยนะ ว่าเลือกใช้การไฟฟ้าชาร์จไหมนะครับ เมนู 12 ครับ ตัดไปใช้การไฟฟ้าเมื่อแบตเตอรี่ต่ำจนถึง 48 โวลต์ครับ เมื่อใบพัดแล้วนะครับ เช้ามาครับมีการชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์แรงดันแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น จนถึง 54 โวลต์ที่เราตั้งไว้ครับ มันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่ครับ ตัดไฟฟ้าออกไป เมนูที่ 16 ครับ เลือกชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเอาอันอื่นมาชาร์จนะครับ เอา AC มาชาร์จเพื่อจะเอา AC ไปใช้เพื่อจะเอาแบตไปใช้ อันนี้ไม่คุ้มครับ ไม่แนะนำครับ นี่เสียงปุ่มกดครับ อันนี้เป็นการแสดงค่าหน้าจอ อันนี้ไฟหน้าจอ นี่เสียง alarm ครับ นี่ตั้งค่า bypass restart ถ้าโหลดเกินครับ ข้ามไปนะครับ เมนูที่ 26 นะครับ ยังเป็นค่าเดิมอยู่เลย อันนี้เป็นค่าแรงดันชาร์จของแบตเตอรี่ผมครับ NMC แต่ถ้าเป็น ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์ครับ ต้องตั้งไว้ที่ 56.4 หรือ .5 นะครับ ใช้เป็นค่า default ได้นะครับ นี่ เมนู 27 ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นโวลต์ลอย เวลามีการชาร์จจะเต็มอยู่ที่เมนูนี้ แบตเตอรี่ NMC สามารถตั้งค่าได้ครับ แต่ลิเธียมฟอสเฟตไม่ได้ครับ ต้องตั้งไว้ที่ 55.5 ครับ ค่า default เป็น 54 ด้วยซ้ำครับ อันนี้ตัด shutdown ครับ ตั้งไว้ที่ 46 เมนูที่ 31 ครับ ก็ให้ตั้งเท่ากับโวลต์ลอยครับ นี่เมนู37ให้ตั้งเป็น off นะครับ การทำงานของมันดูที่ลูกศรเลยครับจากแบตเตอรี่มีลูกศรชี้เข้าเครื่องชี้ไปยังบ้านครับก็คือแปลงไฟจากแบตเตอรี่ DC 57.4 โวลต์ครับแปลงเป็น 230 โวลต์จ่ายเข้าบ้านครับ เดี๋ยวผมลองเปิดโหลดดูครับ เปิดโหลดที่ 1,900 ครับจะเห็นว่าแรงดันของ แบตเตอรี่ลดลงเลยนะครับเหลือ 56.9 เพราะว่าใช้โหลด เยอะอยู่ครับ 2,000 นี้ถือว่าเยอะ โหลดที่ 1,900 ครับกินกระแสแบตเตอรี่ 40 แอมป์แล้วนะครับ กับโหลด 31% เครื่องนี้ 6,200 ครับ ผมเพิ่มเข้าไปอีกครับ เป็น 3,800 ครับ กินกระแสแบตเตอรี่อีก 75 แอมป์ครับ โหลดที่ 61% ดูความสามารถของ BMS ตัวเองด้วยนะครับว่าจ่ายกระแสได้เท่าไหร่เห็นไหมครับใช้โหลดเกือบ 4,000 นะครับกินกระแสไปแล้วนะครับ 75 แอมป์ ใครใช้ BMS 100 แอมป์ ถ้าเกิน 100 หรือว่าไปแตะ 100 ครับ BMS จะตัดครับแบตจะตัดทำให้เครื่องพังได้ครับ อันนี้เตือนเกือบทุกคลิปเลยนะครับ โหลดอยู่ที่ 3,800 kVA 3,800 วัตต์หรือ 3.80 กิโลวัตต์ครับกินกระแสแบตเตอรี่ 75 แอมป์ ผมเพิ่มโหลดเข้าไปครับ โหลดอยู่ที่ 5,180 ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 100 แอมป์แล้วนะครับ 108 แอมป์ตัวเลขไม่ถึงครับ เดี๋ยวผมลองลดโหลดดูนะครับ โอ้หน้าเครื่องแสดง 8 แอมป์ครับ ถ้าเกิน 100นะครับ หายไปเลย เดี๋ยวผมลองเปิดโหลดไปนะครับ อ๋อรู้ละครับชิโน timer ตัดครับ ชิโน timer เขาตั้งไว้ที่ กี่แอมป์ไม่รู้ครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับ ชิโน timer จะตัดโหลดก่อนครับเมื่อเราใช้โหลดเยอะ ตกใจหมดเลย เขาตั้งไว้ที่ 20 แอมป์ครับ 20 แอมป์ก็เอา2คูณ230ครับ224ก็อยู่ประมาณ3,300 วัตต์ ชิโน timer ตัดก่อนครับตอนนี้มัน restart กลับมาละ อันนี้ขนาด ที่ตัวเครื่องนะครับ มี Chino timer กั้นไว้แล้วนะครับ แต่ BMS ตัดก่อนครับ เอาใหม่ครับ เพิ่มโหลดเข้าไป เพิ่มโหลดเข้าไป อยู่ที่ 75 แอมป์กับโหลด 3,800 กินกระแสในด้าน AC out อยู่ที่ 17.6 ครับ ที่ 227 โวลต์ ถ้าไปแตะ 20 ก็คือตัดทันที ก็ดีนะครับ มี Chino timer กั้นไว้ ห้ามใช้โหลดเกิน 5,000 ถ้าเกินก็คือตัดแบบนี้ เดี๋ยวลองใหม่ละกันนะครับ เอาละผมจะถ่ายตรง Chino timer ครับ ผมไม่กลัวพังแล้วครับ พังเดี๋ยวก็ซ่อมใหม่ โหลดแค่นี้ครับ จิ๊บจิ๊บครับ ถ้าเป็นเครื่อง อาเหนิน Power MR ผมดันจนสุดเลยครับ เพิ่มโหลดเข้าไปครับ ดูครับ โหลดเกิน 24 แล้ว 24 แอมป์ครับ ตัดแล้วครับ เห็นไหมครับ มันมีช่วงหน่วงของมันด้วย เวลาเราตั้ง Chino timer ครับ ว่าจะให้ มันตัดที่เวลาเท่าไหร่นะครับ กี่วิครับ ถ้าเกิน 20 แอมป์กี่วิครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ เอาละก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ เครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ อ๋อ มีอย่างนึงนะครับ เดี๋ยวต้องทดสอบในด้านแผงโซลาร์เซลล์ก่อนครับ รอเครื่องมัน restart กลับมาก่อนนะครับ รอ Chino timer restart กลับมาก่อน คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ แต่ก็มีประโยชน์ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ไปทำตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปยาวก็ตั้งใจฟังด้วยครับ ไม่เข้าใจก็กลับไปฟังใหม่ ทำคลิปดีๆไว้แบบนี้เยอะมากครับ บางคนไม่ได้สนใจครับ พอมีปัญหาปุ๊บเข้ามาถามอีกนะครับ ผมทำคลิปไว้หมดแล้วครับ จะมาตอบรายคนก็ไม่ไหวครับ 7 6 5 4 3 2 1เอาละครับ Chino timer ตัดขึ้นมาละ ผมเปิดโหลดนิดหน่อยละกัน อยู่ที่ 1,350 ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 28 แอมป์ ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ ดูเมื่อแผงทำงานครับ การกินกระแสของแบตเตอรี่ต้องลดลงครับ ผมใช้ switching นะครับ ก็คงจะทดสอบได้ไม่นานครับ แต่ให้พอรู้ว่าเครื่องทำงานได้ครับ ลดไปแล้วนะครับ เหลือ 2 แอมป์ครับ ถ้ามีเพียงพอนะครับ เมื่อไฟแผงมีเพียงพอก็จะเหลือชาร์จด้วยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูด้วยว่าแบตเตอรี่เต็มหรือยัง ถ้าไม่เต็มมันก็จะเหลือชาร์จแบบนี้ครับ อันนี้มันชาร์จเลี้ยงไว้เพราะว่าแบตเต็มละ ปิดไฟในด้านแผงนะครับ เมื่อไม่มีไฟจากแผงแล้วก็กลับมาใช้แบตเตอรี่เหมือนเดิมครับ ต่อไปผมจ่ายไฟเข้าด้าน AC ครับ ดูนะครับ ถ้าตั้งค่าถูกต้องไฟในด้าน AC จะมารออยู่เฉยๆครับ จะใช้ไฟ AC ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำจนถึงเมนูที่ 12 ที่เราตั้งไว้ก็คือ 48 โวลต์ เมื่อแบตเตอรี่ยังไม่ถึง 48 โวลต์ มันก็จะยังใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆนะครับในช่วงกลางคืน หรือว่าช่วงกลางวันนะครับที่มีแดดอยู่ ถ้าแบตเตอรี่ไม่ต่ำจนถึงเมนูที่ 12 นะครับ ก็คือ 48 โวลต์ มันก็จะยังไม่มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้ามารออยู่เฉยๆ เอาละทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ถ้าฟังดีๆนะครับ ฟังซ้ำๆก็คงเข้าใจครับ ผมรู้สึกว่าจะพูดละเอียดมากครับ ในการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ราคา rate ประมาณนี้ครับ ถ้าใช้เป็นนะครับจะใช้ได้ยาวๆครับ ไม่มีการพังง่ายๆ เมื่อก่อนผมก็ใช้อินเวอร์เตอร์พวกนี้แหละนะครับ ที่ใช้ในการติดตั้งให้ลูกค้า ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรใช้ได้ยาวๆครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอลำพูน คลิปนี้ 20 นาที สวัสดีครับ